สวัสดี วันนี้เราจะมาอัปเดตเกมมังกรเกมเดิมนะ พอดีเราเพิ่งจะมาเห็นตอน5 ทุ่มไม่รู้ว่ามีคนทำหรือยัง รีบทำแล้วรีบลงวันนี้เราไม่ได้เล่นเลย ยังไงขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง อันนี้เขาพูดถึงจะมีบอสใน4โลกนะ ก็คือนี่จะมีโลก Grassland เดี๋ยวพามาลองตีบอสซะก่อน อันนี้จอยเพื่อนเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเลยตอนคืนตอนนี้ก็ดึกมากแล้วอะตอนที่เล่น5 ทุ่มกว่าแล้วอ้าวเพื่อนหายไปไหน เพื่อนหาย นี่เราใช้ตัวนี้เพราะว่าจริงๆมันโจมตีแรงแต่ว่าไอ้บอสรู้สึกว่ามันจะโจมตีเหมือนกับไอ้ตอนฮาโลวีนนะ ที่จะไม่ว่าจะมังกรแรงแค่ไหนก็จะโจมตีแค่40ตรงนี้เอามังกรอื่นออกมาดีกว่า มันเคลื่อนไหวช้าไปหน่อยรัวได้รัวรัวได้รัวหัวใจแตกไปหนึ่งแล้ว ตัวเล็กๆก็ไม่ว่าเราจะใช้มังกรอะไรมันก็จะโจมตีแค่23นะ ค่ามันได้แค่23มันโจมตีหนักมาก เนี่ยเราลดไป200กว่าเลย ลดทีละ200กว่าถ้าคนจะใช้มังกรอึดก็ได้ แต่ว่ามังกรอึดส่วนใหญ่ก็จะแบบตัวใหญ่พวกแม่มังกรอะไรเงี้ย พอตอนตัวใหญ่ก็จะโดนโจมตีง่ายกว่านะ เราคิดว่าเราเคยเอาออกมาแล้วแป๊บเดียวตาย โดนแบบลุมอ่ะ แล้วมันเคลื่อนไหวช้า ก็เลยเอามังกรที่มันเคลื่อนไหวได้ง่ายแล้วโจมตีแรง แต่อันนี้ไม่จำเป็นละ ไอ้โจมตีแรงนี่ไม่จำเป็นสำหรับบอสเลย ต้องเอาแบบอึดแล้วก็คล่องแคล่วดีกว่า พยายามฆ่า เพื่อนหายไปไหนไม่รู้ อ๋ออยู่นู้น มาช่วยหน่อย จากปกติที่วิ่งไปฟาร์มไปได้เลยแบบนี้ ตัวนี้อึดมาก นี่เรารัวไกลๆหน่อยให้เพื่อนรับหน้าไปก่อนเพื่อนอยู่ห่างเราตั้งนานแล้ว <laughs> เราเหลือหนึ่งหัวใจต้องรีบ ตีมัน แต่ถ้าเกิดเรามีพวกเนี่ย สมมติเราตายเรารอให้เพื่อนกำจัดเสร็จ ถ้าเกิดเพื่อนไม่ตายเราก็ได้ของเหมือนกันนะ อันนี้เราก็เปิดกล่องเหมือน รอบที่สู้ตอนฮาโลวีนเต๊ะเดะเลย อันนี้โลก ออริจิน โลกแรก มันก็อยู่บนเขาแบบนี้นะ นี่บนเขาแบบนี้ ลองซะหน่อยดีไหมเนี่ย ไม่มีคนเลย เดี๋ยวจะลองเล่นคนเดียวละกัน เอาเป็นแตน ดีกว่า หาตัวที่มันเลเวลเยอะสุดนี่ ตัวนี้เลเวลเต็ม มันจะอึดกว่าแล้วก็ โดนโจมตีน้อยกว่า ดีกว่าตัวใหญ่ เพราะว่า โจมตีแรงไปไม่มีประโยชน์สู้กับบอสอะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว อ่ะ สตาร์ทเลย เดี๋ยวดูซิจะรอดหรือเปล่า นี่บอส มอสหน้าตา เหมือน ควายหรือเปล่าเนี่ย ทำไมตัวแปลกๆ ดวงหรือเปล่า โอ้ย ไม่น่าจะใช่ ควายแหละ รัวได้รัว ตอนแรกอะ รัวไปเลย นี่เราเคยบินแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิดบินยิ่งหนีอะ ยิ่งแบบ โจมตีไม่ค่อยโดน เนี่ย หมุนหาที่ตำแหน่งหน่อย อ่ะ รัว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  อ่ะ ห่างหน่อย ห่างหน่อยก็ยังโดน โอ้ย จะตายอีกแล้ว อันนี้ยัง โอ้ยแตก นี่ ถ้ายิงแล้วก็อยู่พยายามอยู่ห่างๆไม่ให้โดนลุมอ่ะ โอ้ยแต่ก็โดนลุมอยู่ดีมันเข้ามากันเยอะ อันนี้เราเร่งความเร็วให้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานไป เนี่ยมันจะคล้ายกับแมงมุมเลยตัวนี้ก็คือทำให้เราหยุดได้ พอตอนโดนสกัดก็โจมตีไม่ได้ด้วยแบบเนี้ย จะตายแล้ว นี่ โอ้วัวแน่นอน เอ๊ะหรือควายวะ ได้น้ำยาดีมากๆ Robux ไม่น่าจะได้เพราะเราไม่เคยใช้ Robux อันนี้มาที่ด่าน jungle นะ เดี๋ยวไปดูซะหน่อยตรงไหน ที่มีบ้าง ช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่ นี่นะจาก เนี่ยก็คืออยู่ตรง แท่นนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปต่อที่ด่าน สุดท้ายด่าน Wasteland เราไปดูมาทุกด่านแล้วนะ มันไม่มี บอส มีแค่4ด่านตามที่มันบอกตอนแรก ตามประกาศเลย ปกติไอ้ตรงจุดเกิดมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ตรงกลาง แปลว่า ตรงที่ บอสเกิดเนี่ย น่าจะ ไปอยู่ตรงจุดเกิดเดิมแน่เลย จุดเกิดเดิมอยู่ตรงไหน ตรงแถวแถวนี้สิ นั่นไง จุดเกิดเดิม นี่อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย รีเซ็ตเราก็จะมาจุดเกิดไม่ต้องบินนาน โอเค แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย